สวัสดีครับผม Tiger แก๊งปลาวาฬนะฮะวันนี้เรามาปลูก Red Hotel สายพันธุ์ก้านแดงกันวันนี้นะครับ ผมไม่ได้ลงมือเองแต่ผมจะมี หมอแห่นะ พ่อสวัสดีนาย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนาย
ครับ
ครับตอนนี้นี่คืออะไรครับเนี่ย
ทดลอง
นี่คืออะไร
นะไอ้ต้น เรียกกระท่อมนะเรียกตามท้องบ้านเราเรียกกระท่อมนะ ชื่ออะไรค็อกเทล
Red Hotel
Red Hotel
สายพันธุ์ก้านแดงเชิญครับผมตอนนี้เราจะต้องไป
ก็หยิบจอบนะ
ปลูกมันอันนี้เป็นกิ่งพันธุ์ใช่ไหมครับเนี่ย
กิ่งพันธุ์นะ
เราตอนมาใช่ไหมฮะ
กิ่งพันธุ์ที่ตอน
แล้วแปลงข้างๆนี่แปลงอะไรครับเนี่ย
อันนี้มันจะมีทั้งผักชี
ผักชี
แล้วก็ผักกาดขาว
ผักกาดขาว
ผักคะน้า
ผักคะน้า
ทดลองดู
อันนี้คือเป็นแปลงสาธิตที่ อยู่ยามว่างๆใช่ไหมครับเนี่ย
ครับยามว่างๆก็เลยทดลองมาปลูก
โอเคตอนนี้เราขุดหลุมประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
น่าจะ 30% 30 เซน
1 ฟุต กว้างยาว1 ฟุต
เอาคุยมาอีกคุย
ครับผม
เอาคุยมาเลยข้างล่าง
ตอนนี้ ขุดหลุมเรียบร้อย
ในกระป๋องเขียวกระป๋องเหลือง
ครับดูนะฮะตอนนี้นะฮะ ดูนะฮะนี่ขนาดกิ่งพันธุ์ดูกิ่งดูใบครับ ยังแบบ เขียวขนาดนี้ถ้าลงดินจะขนาดไหน วันนี้วันที่11 เดือน 12 2564นะฮะตอนนี้เราใส่นี่รองหลุมด้วยอะไรครับเนี่ย
ไอ้นี่มันเป็น ใบไม้นะใบไม้ที่มัน ต้นใน
เป็นปุ๋ย
อะไรนะเป็นปุ๋ย
วัชพืชแล้วกันนะฮะ
ก็พืชใบไม้ที่ผุเน่าๆก็เลย
อันนี้เป็นการทดลองก่อนเพราะปกติที่ส่วนใหญ่เขาจะลองด้วยขี้วัวแต่ว่าบังเอิญเราไม่มีใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะ
ไม่มีวันนี้ไม่ได้ออกไปซื้อ
ไม่มี
ก็เลยทดลองแบบนี้ก่อนคิดว่าน่าจะได้ผล
อันนี้คือจุดเริ่มต้นของเรานะฮะ นี่เป็น ต้นสาธิตที่เราจะปลูกดูซิว่าจะโตแค่ไหนแล้วก็ จะสูงประมาณเท่าไหร่ เราจะให้ เขาเรียกว่าไงนะ ติดตามกันไปเรื่อยๆว่า1 เดือน2 เดือน3 เดือนต้นจะสูงประมาณไหน จะได้ยังไงตอนนี้
อันนี้มันเป็นต้นที่เราตอนนะครับ
ต้นนี้คือที่เราตอนมานะครับ ลงแล้ว
แล้วก็ลงกันประมาณนี้แหละครับเนี่ย
ลงประมาณนี้ มี การแนะนำอย่างอื่นไหมครับ
คิดว่าไม่มีอะไรมากมายนะ
อ๋อนี่คือแบบจะไม่ยุ่งยากเลย
ทดลองดู เพราะว่ามันเป็นต้นที่เราตอนมาแล้วนะ ที่ว่าไม่ตายแล้วครับเนี่ยแบบนี้อันนี้เดี๋ยวดูที่ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ถึงโตถึงจะโต2 เดือนและ3 เดือนดูที่ว่ามันจะใหญ่ประมาณสักเท่าไหร่ จะลองดู
ตอนนี้พืชกระท่อมหรือที่ผมเรียกว่า Red Hotel กำลัง มาแรงในขณะนี้ เขาเรียกว่า ถ้าเกิดใครไม่ปลูก คือคนที่เขามีแล้วเขาก็จะไม่เดือดร้อนอะไรแต่คนที่ยังไม่มีเขาก็พยายามจะเริ่มต้น คือคนเรานะฮะถ้าเกิดสมมติว่าคิดแล้วไม่ทำอ่ะ ก็ ใช้ความคิดเปลืองเปล่าๆแต่ถ้าคิดแล้วลงมือจะทำไม่สำเร็จหรือไม่สำเร็จจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ทดลองดู
เขาเรียกว่า มีประสบการณ์คำว่าประสบการณ์ก็คือได้ลงมือทำแล้วแต่ถ้าเกิดคำว่าประสบการณ์เยอะประสบการณ์มากน้อยนั้นอยู่ที่ว่าระยะเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ ลองดู แต่อันนี้เป็นกิ่งตอนนะคิดว่าไม่น่าจะเสียหาย อันนี้ต้องการที่ว่าให้มันดูที่ว่า2 เดือน3 เดือนเดือนนึงมันจะโตสักเท่าไหร่
มันต้องอัดแน่นก็ได้มั้งเดี๋ยวรากมันชอนไม่ได้
เอาละแค่นี้แหละ
เอาหญ้ามาคลุมหน่อยได้ไหม
นี่ อันนี้แน่นอน เป็นข้างบนเนี่ย มันก็เป็นปุ๋ยอีกอย่างนึง เศษใบไม้
แต่กิ่งสองกิ่งนี้ ใบดีนะครับเนี่ย
จริงแล้วน่าจะทำให้มันตั้งไว้สักหน่อย
ใช้วิธีการค้ำก็ได้นี่
ใช่ ทำให้มันตั้ง
เอาต้นไอ้เนี่ยเอา
ใบไม้มาเสียบแล้วก็ผูก
ไอ้นี่ไงไอ้เนี่ย ไอ้ ต้นไผ่อะค้ำมันหน่อยนี่
ทำมันสักหน่อย
ไอ้ที่เป็นง่ามหนังสติ๊กอะ เพื่อให้มันชูขึ้นไป
มันจะได้ไม่ลาบมาก ผูกสักนิดนึงนะให้มันพ้นตรงนี้สักหน่อย จริงก็อยากจะให้มันบานแล้วคราวนี้
นี่คือการค้ำกิ่งนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะให้กิ่งเชิดขึ้น
ค้ำสักหน่อย พ้น หน่อย ทำแบบง่ายๆทดลองดู ว่า จะได้ผลสักเท่าไหร่ พอสักระยะหนึ่งพอเขาอยู่ตัวแล้วก็จะปั๊มปลดออก ไม่ให้เขาลาบเกินไป
นี่จากผู้ที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการปลูกต้น Red Hotel เลยนะครับเนี่ยนี่เป็นการประสบการณ์ครั้งแรก
ทดลองดู ก็ ดูแล้วไม่มีอะไรมากมายแต่คราวนี้ มันก็ยากอยู่ที่ว่า เราต้องไปซื้อ กะต้นเขามาแล้วก็มาทดลองดู
เขาบอกว่า เจ้า Red Hotel หรือว่ากระท่อมก้านแดงเนี่ยมันจะ ชอบแดด ใช่ไหมครับ
เขาว่าชอบแดดมากนะ อยู่แดดได้ยิ่งดี
แต่ตอนนี้เราจะต้องคุมมันก่อนเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มต้น
ให้รากเขาเดินก่อน
รดน้ำไหมฮะเนี่ยรดน้ำไหม
รดที่รดสักทีหนึ่ง ให้รากเขาจับนิดหน่อย นี่เราก็ นี่เรามีไอ้นี่ครอบกันพวกหมาหรือแมวหรืออะไรมาเข้ามากวน
สวยงาม
แค่นั้นเองครับ ก็ไม่ได้อะไรมาก
เอาไม้ตอกค้ำสี่ทิศสามทิศเนี่ยก็ได้เพื่อไม่ให้มันขยับ
เพื่อหมา มีหมาหรืออะไรมาคุย ทำซะหน่อย
สามกิ่งก็พอ
พอรัดดีก็ เราก็เอาไอ้ ปุ๋ยมาโรยสักหน่อยนะ ช่วยกันมันดีกว่า ก็พอใส่ปุ๋ยไปหน่อยนะ แล้วก็สังเกตดู ประมาณ3 วัน 7 วันเอ๊ะใบเขียว ใบก็เขียวดีนะ ไม่ให้หมาหรือ แมวหรืออะไรมันเข้ามาหนูเลยเข้ามากัดแค่นั้นเอง ไม่ให้ที่เราหุ้มนี่มันขยับ เพื่อมันจะมีพวก หมาหรือแมว หรืออะไรเข้ามารบกวน โอเค
โอเคจบตอนนี้เราก็จะรดน้ำ สักหน่อยหนึ่ง
ไอ้ตรงนั้นมีไหม ผูกที่หน่อยกัน หมาก็จะไม่ต้องมา ยุ่ง อุ้ยโอ้ยมันก็เดินระวังหน่อยสิ ตอนนี้เราก็ได้รดน้ำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะปล่อยเอาไว้ ดูที่ว่า สักเดือนหรือ2 เดือนหรือสักเดือนหนึ่งเรามาดูทีดูที่ว่า เขาจะโตได้แค่ไหน ถ้าเพื่อนๆ อยากทำก็ลองทดลองดูได้ สูตรนี้ง่ายๆ เอาแค่นี้ก่อนนะครับอีกสักเดือน2 เดือนเราเข้ามาติดตามดูกันสักหน่อย ครับสวัสดีครับ